สวัสดีครับผมนายหัสนัยนะครับจากกลุ่มเย็บผ้าบ้านต้นยางตำบลเหงาอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่มานำจำหน่าย ในงานที่ตลาดนัดศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะครับผม สินค้าเรานำมาก็มีเสื้อนะครับผมนำเสนอเสื้อใยสับปะรดนะครับ เย็บจากกลุ่มแม่บ้านนะครับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับตัวนี้มีตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับตั้งแต่อก สามสิบสี่ ถึงอก สี่สิบสี่ นะครับผม จะมีรูปแบบของของการเย็บอย่างประณีตนะครับจะมีการใส่ วัฒนธรรมของชนเผ่าไปด้วยนะครับคือเป็นเสื้อป้ายล้านนานะครับ เป็นกระดุมกระดุมเป็นกระดุมทองเหลืองอย่างดีนะครับผมตอนนี้ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม มีหลายสีครับทั้งหมดมีอยู่แปดสีนะครับมีสีม่วงนะครับแล้วก็สีครีมสีกลีบบัวนะครับแล้วก็สีดำสีฟ้าสีเทาสีบานเย็นนะครับ ต่อต่อไปก็เป็นผ้า เสื้อไทยลื้อนะครับชนเผ่าไทยลื้อนะครับต่อด้วยน้ำไหลน้ำไหลทอมือนะครับแล้วก็เนื้อผ้าใช้ใยกัญชงนะครับอัดกาวพร้อมนะครับมีตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หน้าร้านขายราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสั่งตัดได้นะครับผ้าตัวนี้นี่ไม่ตกสีไม่ซีดนะครับ ไม่มีการตกสีไม่มีการซีดนะครับใช้อายุการใช้งานได้นานนะครับยิ่งซักยิ่งนิ่มใส่สบายนะครับซับผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซับกาวข้างในให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นเป็นผ้าถุงทอนะครับผ้าถุงทอไทยลื้อทอมือนะครับตัวนี้เป็นลายขอปกหรือว่าลายตัว S นะครับ การทอนี้จะใช้เวลาทอนานเพราะว่าทอมือตัวหนึ่งก็ใช้เวลาทอประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ตอนนี้เราประยุกต์ไม่ให้เป็นผ้าถุงเราประยุกต์มาเป็นกระโปรงนะครับ เป็นกระโปรงและสามารถป้ายเลื่อนตะขอเลื่อนตะขอใส่ได้เอวเท่าไหร่ก็คือใส่ได้คุณเลื่อนตะขอมีกระดุมติดให้ นะฮะ ตามตามตะขอเลยนะครับจะมีลายอยู่สองสามลายครับ จะมีลายขอปกมีลายพญานาคลายน้ำไหลนะฮะ อันนี้เราไปเราประยุกต์มาทำเป็นกระโปรงให้ให้ทันยุคทันสมัยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสื้อเสื้อปักใยกัญชงนะครับตัวนี้เป็นเนื้อใยกัญชงแล้วก็เราไอเพิ่มผ้าปักเข้าไปนะครับอันนี้ปักมือนะครับงาน handmade นะครับงานด้นมือนะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะฮะ เนื้อผ้าใยกัญชงครับใส่สบายนิ่มไม่ร้อนนะครับ ต่อด้วยผ้าถุงนะครับผ้าถุงก็เราจะไม่แมทกับเสื้อนะครับเป็นผ้าถุงทอตัดสำเร็จนะครับเป็นผ้าทออัดกาวเรียบร้อยข้างล่างต่อด้วยชายใยกัญชงนะครับตัวนี้เราขายราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับไอไอตัวตะขอสามารถปรับเลื่อนได้นะครับปรับเลื่อนไซส์ได้เอวใส่ได้ถึงสามสิบหก ครับครับเอวตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปถึงสามสิบหกครับปรับเลื่อนได้นะครับ ต่อไปรายการต่อไปเป็นเสื้ออาข่าครับเป็นเป็น เราทำใหม่ครับเป็นสินค้าใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ที่เราทำเสนอคือเอาลายปักอาข่าลายมือนะฮะมาลงในผืนเสื้อตัวนี้นะครับ ใส่แล้วให้ทันยุคทันสมัยนะครับสวยแล้วก็เนื้อตัวนี้เราใช้ใช้ใยกัญชงทำนะครับ แล้วก็เอาผ้าปักมาประยุกต์นะครับทำเป็นเสื้อทำงานกระดุมก็ใช้กระดุมเม็ดเงินนะครับตัวนี้หน้าร้านเราขายราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
พันห้าร้อย
ต่อไปนะครับเป็นเสื้อไทยลื้อเหมือนกันนะครับไทยลื้อผู้ชายนะครับเป็นลื้อสั้น การเย็บแถบแบบประณีตไซส์ใช้ตัวกุ้นแบบห้าเส้นนะครับ
ห้าเส้น
ครับเป็นผ้าฝ้ายอัดกาวฟอกแล้วไม่ตกสีเหมือนกันนะครับ ฝ้ายฟอกแล้วตอนนี้ขายหน้าร้านอยู่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับสั่งตัดได้นะครับผมมีหลายโทนสีนะครับ ต่อไปเป็นเสื้อไทยรื้อผู้หญิงตัวสั้นห้าแถบครับเป็นตัวป้ายเป็นเนื้อใยกัญชงนะครับการเย็บแบบประณีตเหมือนกัน ตัวนี้ขายหน้าร้านอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ใส่แค่กูนนะครับไม่ได้ใส่น้ำไหลเนาะแล้วก็ใช้ผ้าใยกัญชงเหมือนกันนะครับ ใยกัญชงเย็บเหมือนกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปเป็นเสื้อใยสับปะรดนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับที่เราทำมาแขนสั้นใส่สบายช่วงหน้าร้อน ครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับเราขายหน้าร้านอยู่ราคาที่ห้าร้อยเก้าสิบ บาทมีหลายสีครับให้เลือกนะครับ ใส่สบายครับเป็นตัวสั้นนะครับนะใส่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยฮะช่วงสงกรานต์อะไรพวกนี้ผ้าตัวนี้ใส่แล้วไม่ร้อนนะครับ ต่อไปเป็นเสื้อเสื้อไทยลื้อผ่านหน้าผู้ชายนะครับผม ไทยลื้อสองเส้นเป็นฝ้าฝ้ายอัดกาวเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ราคาซอฟเบาครับราคาหลักร้อยครับขายหน้าร้านอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีตั้งแต่ไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล เหมือนกันครับ มีมีสีกรมสีครีมนะครับ มีสีกรมสีครีม กรมสีครีม ต่อไปเป็นเสื้อ เสื้อคลุมนะครับเป็นเสื้อคลุมอาข่านะครับเสื้อคลุมลายแต่งลายด้วยลายอาข่าแต่เนื้อผ้าเป็นใยกัญชงผสมฝ้ายนะครับ เนี่ยข้างหลังเราจะเอาลายอาข่าแบบแบบดั้งเดิมปักมือนะครับ มาใส่แต่งทางข้างหลังแต่งข้างแขนนะฮะ ตอนนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีตั้งแต่ไซส์ไซส์อก สี่สิบ ถึงอก สี่สิบแปด นิ้วนะครับ ต่อไปเป็นงานผ้าฝ้ายฟอกนิ่มนะครับ เป็นเสื้อผู้ชายนะครับเสื้อเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายฟอกนิ่มใส่สบายมากครับ เราขายหน้าร้านแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท มีตั้งแต่อก สี่สิบ ถึงอก สี่สิบหก นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ซื้อได้ในเพจก็ได้นะครับ เพจของของกลุ่มเราที่ชื่อว่าม่อนฝ้ายเมืองเหนือครับผม เข้าไปดูที่ม่อนฝ้ายเมืองเหนือกดถูกใจด้วยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้อีกทางหนึ่งคือทางกลุ่มจะมีศูนย์ OTOP อยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ หรือว่าติดต่อที่พชจังหวัดเชียงรายก็ได้นะครับผมเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด แปด เก้า สอง ครับ ครับผมสวัสดีครับ